วันนี้มาบุกรังนัดครับ
ไอ้เหี้ยอยากตัดผมแล้ววะ อยากตัดผม ขโมยแหวนนั่นไง
มึงขออนุญาต
เปิดประตู เปิดประตู
ตอนแรกมันเปิดแล้วเว้ยแล้วมันจะไม่พูดด้วย
เปิดประตูแล้วนัด เปิดประตู
ไม่ต้องเข้ามาบ้านกู
เปิดประตู
เนี่ยมันเปิดได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเปิดอยู่ในหน้าต่างอะ
เปิดประตู
เปิดมาฟีโน่มึงหายแน่
จะเปิดไว้นัด เปิดประตู
อะไร โอ้ ไม่ต้องเข้ามา
เอาไงนัด
กูบอกแล้ว
สารคดีนัด
เหี้ย
นี่นะบ้านนัด